ทบทวนโอวาท วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันเวลาผ่านไปเร็ว นึกย้อนหลังตั้งแต่วันแรกที่หลวงพ่อได้เข้าเข้ามาสู่เพศสมณะ ก็ได้ทำงานพระศาสนาเรื่อยมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ไม่มีแม้แต่สักวันที่จะเบื่อหน่ายในเพศสมณะเลย ทั้งนี้ก็เพราะ การบวชของหลวงพ่อนั้น เป็นการบวชอย่างมีเป้าหมาย บวชเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง เพื่อศึกษาวิชาธรรมกาย ดูเหมือนว่า บวชเพื่อศึกษาวิชาธรรมกายนี้ จะเป็นหลักมากๆ เพราะได้ศึกษามาตั้งแต่ก่อนบวชแล้ว ได้มุ่งมาตรงนี้ และก็บวชมาเพื่อฝึกฝนตนเอง ให้มีกายวาจาใจสะอาดบริสุทธิ์ ให้เหมาะสมที่จะเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัย และบวชมาเพื่อสร้างบารมี ก็สร้างกันเรื่อยมาเลย เผลอไปเดี๋ยวเดียวผ่านมาได้หลายสิบพรรษาแล้ว แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่า เหมือนเพิ่งบวชได้ไม่นานเลย ที่มีความรู้สึกเช่นนี้ก็เพราะว่า ในแต่ละวันแต่ละคืนที่ผ่านไปนั้น ผ่านไปด้วยเป้าหมายของการบวชอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วคือ เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง ศึกษาวิชาธรรมกาย ฝึกฝนตนเอง แล้วก็สร้างบารมี หลวงพ่อโชคดีที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับคุณยาย ได้รับการอบรมสั่งสอนแนะนำธรรมะปฏิบัติ กับชีวิตของนักบวชจากคุณยาย แม้คุณยายท่านจะไม่ได้บวชเป็นพระ เพราะท่านเป็นเพศหญิง แต่เมื่อได้อยู่ใกล้ชิดกับท่านแล้ว จะรู้สึกว่าท่านเป็นพระ เพียงแต่เราเรียกว่า คุณยายเท่านั้นเอง ได้รับการอบรมสั่งสอนแนะนำจากท่าน แม้เป็นคำซ้ำๆเดิมๆแต่ก็ไม่เคยเบื่อหน่าย และชื่นใจทุกครั้งที่ได้ยิน มันก็น่าแปลกและอัศจรรย์จริงๆ คำพูดของผู้ที่มีเป้าหมายของชีวิต บวชอย่างมีวัตถุประสงค์ ฝึกตนกันมาเป็นอย่างดี เวลาพูดแล้วมันมีพลัง แม้จะเป็นคำซ้ำคำเดิม ซึ่งท่านจะตอกย้ำทุกวันที่เจอกัน สิ่งนี้ได้หล่อหลอมชีวิตหลวงพ่อ ให้รักในการเป็นนักบวช และวันคืนก็ผ่านไปอย่างมีความผาสุก แต่ถึงแม้วันนี้จะไม่มีคุณยายแล้ว บางท่านที่มาในภายหลังอาจไม่เคยเห็นคุณยายด้วยซ้ำ แต่ก็คงพอจะนึกเทียบเคียงได้ว่า ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั้น ได้ให้การดูแลเอาใจใส่พระลูกพระหลานของท่านอย่างไร จึงอยู่กันอย่างมีความสุขเรื่อยมาจนกระทั่งบัดนี้ แม้ว่าการทำงานพระศาสนาจะมีอุปสรรค แต่ทุกคนก็ไม่ได้คำนึงถึงอุปสรรค คิดแต่ว่าเป็นเรื่องของการสร้างบารมี เรื่องของการฝึกตัว เรื่องของการเดินทางไปสู่เป้าหมาย เพราะฉะนั้น แม้ผู้ที่มาในภายหลัง หลวงพ่อว่า ก็น่าจะพอเทียบเคียงกันได้ ถ้าเราคิดแบบพระ พูดแบบพระ ทำแบบพระ และมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน อย่างน้อยก็มีสี่อย่าง ดังที่หลวงพ่อได้กล่าวไปแล้ว คือเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง ศึกษาวิชาธรรมกาย ฝึกฝนอบรมตนเอง สร้างบารมี หลวงพ่อขอยืนยันว่า เพศสมณะนี้มีแต่ความผาสุก มีแต่ความรื่นรม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปล.ส่วนกลางมีนโยบายว่า เราต้องไปตามชายแมนแมนมาบวชอย่างต่อเนื่อง ให้ตามจนถึงที่สุด เพื่อให้เป็นประวัติศาสตร์ของการสร้างบารมี ของเรา อย่ามีข้อแม้ ข้ออ้าง หรือเงื่อนไขอะไรเลย เพราะจะเป็นทางมาแห่งบุญบารมีของเรา และของผู้ที่กำลังจะมาบวชในครั้งนี้ ดังนั้น ให้ทุกท่านทำหน้าที่ชวนบวชกันต่อไป ให้ทะลุเป้า สามพัน รูป ซึ่งเวลานี้ ส่งใบสมัครมาแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ใบ เหลือเวลาอีกแค่ เก้า วันทั้งนั้น เอ็ม วี ทะเลบุญ พิธีปลงผมบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ปี หกสาม
แม้ชีวิตพันผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมามีจุดหมาย ต้องเรียนรู้ใจอยู่กับตัวอย่างสุขใจ สร้างมิตรแท้ที่ดีต่อกัน ทุกชีวิตพันผ่านทุกวันอย่ามัวเช้า ตัวใจของเราใช่ของใคร มีชีวิตต้องสู้แม้วันที่ฝันร้าย ต้องทำตัวกับใจให้ตรงกัน คืนนั้นคืนไหน อย่าได้กลัว คืนและวันมันไม่ชัวร์ต้องเข้าใจ ท่ามกลางสื่อคลามนำพาใจ อาจหลงกลไปอย่างใครเห็น คืนนั้นคืนไหนใจนึกฝัน คืนและวันฝันไป ใจคลุมโลก ดังคนนกลงพื้นน้ำตามลมโบก ไม่อับโชคตกลงกลางทะเลบุญ ทุกชีวิตทุกคนต้องหาถูกเป้าหมายใจในร่างกายต้องให้เจอ สุขจะเกิดสามน้ำใจเราเสมอ หาพระธรรมให้เจอก็เป็นสุข คืนนั้นคืนไหนอย่าได้กลัวคืนและวันมันไม่ชัวร์ต้องเข้าใจ ท่ามกลางสื่อคลามนำพาใจ อาจหลงทางไปอย่างใครเห็น คืนนั้นคืนไหนใจนึกฝันคืนและวันฝันไป ใจคลุมโลกดังคนนกลงพื้นน้ำตามลมโบกไม่อับโชคตกลงกลางทะเลบุญ แม้ชีวิตพันผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมามีจุดหมาย ต้องเรียนรู้ใจอยู่กับตัวอย่างสุขใจ สร้างมิตรแท้ที่ดีต่อกัน ต้องเรียนรู้มาบวชพระนั้นสุขเช่นไร เป็นพระแท้ที่ดีตลอดกาล